อย่างดีแล้ว ดาราชื่อดังจากช่อง สาม ทั้งหนุ่มอ้ำอธิชาติ บอยปกรณ์ มาริโอ และศิลปินดาราจากทุกค่ายทุกสังกัด ยังมาร่วมกันขึ้นคอนเสิร์ต ถือกล่องรับบริจาคบริเวณรอบและภายในศูนย์การค้า รวมทั้งเปิดประมูลสิ่งของ และร่วมบริจาคเงินส่วนตัวค่ะ
หกพันบาทประมูลได้ค่ะ
ที่เกิดทางภาคใต้เนี่ยหนักหนาสาหัสกว่าที่เคยเกิดขึ้นมาเยอะ เพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากบอกพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ ผมเชื่อว่าน้ำใจของคนไทยเราอ่ะมีมีมีพลังมากกว่า ที่ใดในโลก เพราะฉะนั้นก็อยากจะแสดงน้ำใจกันเยอะช่วยเหลือสิ่งใดได้ก็ขอให้ช่วยกันอย่างเต็มที่นะครับ
ผมมาขายกอดครับ ทุกๆองค์กรเลยทุกหน่วยงานกำลังระดมทุน แล้วก็กำลังใจไปทางภาคใต้อยู่นะฮะก็ใครที่ไม่สามารถมาบริจาคได้ด้วยตนเองเนี่ยก็ยังมีอีกหลายช่องทางเลย
สำหรับชาวใต้นะครับก็อยากอยากให้กำลังใจโอก็เป็นคนหนึ่งที่มีเชื้อใต้ก็อยากให้คนใต้ทุกคนผ่านพ้นเวลาร้ายๆไปได้ด้วยดีนะครับ
ใครที่อยากจะบริจาคอะค่ะยังไงก็ช่วยกันบริจาคได้นะคะไม่หยุดเพียงแค่นี้
แล้วก็ยังมีอีกหลายองค์กรเช็คดูให้แน่ใจว่าองค์กรนั้นจะส่งเงินให้ถึงผู้ผู้ลำบากจริงๆแล้วก็หยอดไปเลยค่ะองค์กรไหนก็เหมือนกันค่ะ
และจากการจัดกิจกรรมตั้งแต่เที่ยงจนถึงช่วงหัวค่ำเมื่อวานนี้ก็ได้ยอดเงิน สองล้านหนึ่งหมื่น บาท ซึ่งทางผู้จัดงานก็จะประชุมหารือกันถึงวันเวลาและสถานที่ที่จะลงพื้นที่เพื่อนำเงินรายได้ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่ายไปส่งมอบจนถึงมือผู้ประสบอุทกภัยด้วยตัวเองโดยไม่ผ่านหน่วยงานใดค่ะ สาย